สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม เอช พี Automax นะครับผมวันนี้เราพบกับเจ้า Nissan Almera นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการแต่งไม่ได้มีการลงล้ออะไรเลยนะครับผมเป็นรถแม่บ้านใช้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกเข้ามาติดตั้งเป็นโช้คสตรัทใน Nissan Almera ที่ไม่ได้มีการแต่งลงล้อจัดทรงเลยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับรถโช้คนะครับก็เป็นตัว Silver Neo Max วันนะครับผมตรงรุ่น Nissan มา Nissan Almera นะครับผมนะครับ นะครับตัวโช้คเป็นโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับผมประกันถึง สอง ปีเต็มนะครับผมนะครับ <coughs> ปรับแข็งอ่อนได้ สามสิบ ระดับนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า เหตุผลที่ลูกค้าเข้ามาติดตั้งโช้คสตรัท นะครับใน Nissan Almera นี่คือ Nissan Almera คันนี้นะครับพบเจอปัญหาเหมือนทั่วๆไปนะครับคือด้านท้ายมันห้อยนะครับ ด้านท้ายมีระยะความสูงที่ต่ำกว่าด้านหน้าประมาณเกือบสองเซนถึงสองเซนนิดๆเลยนะครับแล้วลูกค้ารู้สึกว่าช่วงล่างมันยวบมันย้วยมันโยนด้วยนะครับแล้วก็เวลาหน้ามันจะเชิดลูกค้ารู้สึกว่าพวงมาลัยมันไวนะครับก็เลยเข้ามาเป็นติดตั้งเป็นโช้คสตรัทตรงรุ่นเพื่อปรับเซตจัดทรงนะครับให้หน้ากับหลังนะครับให้หน้ามันต่ำกว่าหลังนิดนึงนะครับผมนะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตเรียบร้อยแล้วนะครับร้าน เอช พี Automax ของเราก็มีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้าที่ร้านเลยนะครับผมเครื่องตั้งศูนย์ของเราก็เป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับตัวเซ็นเซอร์จับล้อเลือกเป็นแบบจับยางนะครับเพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่า สิบ ปีนะครับดังนั้นมาที่ เอช พี Automax ของเราลูกค้าติดตั้งโช้คสตรัทไปจบเนียนๆแน่นอนนะครับเพราะเราติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับผมนะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์แล้วก็ออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานได้นะครับสำหรับเจ้า Nissan Almera นะครับผมนี่นะครับก็คือรถเดิมๆเลยนะครับล้อเดิมความสูงใกล้เคียงเดิมเลยนะครับแต่สิ่งที่ลูกค้าเข้ามาปรึกษา เอช พี Automax ของเราแล้วก็ติดต่อมาเพื่อติดตั้งโช้คสตรัทนั่นคือด้วย Nissan Almera นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างเจอปัญหานั่นคือท้ายมันห้อยนะครับผมนะครับท้ายมันเตี้ยกว่าหน้านะครับอย่างคันนี้นะครับที่เข้ามาก็คือวัดระยะก่อนที่จะติดตั้งโช้คสตรัทที่เป็นโช้คเดิมๆนะครับผมนี่ขนาดลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับเปลี่ยนโช้คที่เป็นสเปคเดิมโรงงานมาแล้วนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่ไปชุดหนึ่งแล้วนะครับก็คือด้านหลังนะครับมีความเตี้ยมากกว่าด้านหน้าประมาณสองเซนถึงสองเซนนิดๆเลยนะครับจากที่เราวัดนะครับลูกค้ารู้สึกว่ามันดูแล้วท้ายมันห้อยหน้ามันเชิดนะครับดูหนึ่งทรงรถไม่สวยนะครับสองลูกค้ารู้สึกว่าเวลาหน้ามันเชิดนะครับพวงมาลัยมันไวนะครับเวลาขับเร็วๆนะครับรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไวนะครับก็มาให้ เอช พี Automax จัดการให้นะครับติดตั้งเป็นโช้คสตรัทตรงรุ่น Silver Neo Max วันนะครับผม นะครับปรับความสูงวันนี้ก็คือลงความสูงวัดจากค่าเดิมๆโรงงานนะครับ ก็คือปรับลงมาจากหน้าจากเดิมโรงงานประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับผมหน้าหลังนะครับมีระยะความสูงที่ต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับด้านหน้าจะเตี้ยกว่าหนึ่งเซนด้านหลังจะสูงกว่าหนึ่งเซนนะครับผม นะครับรถคันนี้คือต้องบอกว่าเป็นรถของคุณแม่บ้านเลยนะครับผมไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนเลยนะครับผมนะครับ นะครับสังเกตว่ารถนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถซิ่งนะครับหรือจำเป็นต้องเป็นรถที่อยากได้เตี้ยๆเท่านั้นถึงจะใส่โช้คสตรัทได้นะครับรถเดิมๆแบบนี้ก็ใส่โช้คสตรัทได้นะครับผมเพื่อเพิ่มสมรรถนะภาพในการขับขี่ให้ดีขึ้นรถหนึบกระชับขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ Nissan Almera คันนี้ก็คือแก้ปัญหาเรื่องท้ายห้อยนะครับผม นะครับท่านใดที่สนใจนะครับโช้คสตรัทตรงรุ่นพร้อมการติดตั้งปรับเซตแบบมีมาตรฐานนะครับพร้อมตั้งศูนย์ด้วยช่างผู้มีความชำนาญจบในที่เดียวแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับแฟนเพจ Facebook เอช พี Max เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง นะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเจ้า Nissan Almera นะครับทรงเดิมๆบ้านๆเลยนะครับรถคุณแม่บ้านใช้ผู้หญิงใช้รับส่งลูกนะครับผมก็โช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมหนึบเนียนกระชับขึ้นชัดเจนแล้วก็ไม่แข็งกระด้างไม่กระโดดไม่กระเด้งนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม